จิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวัง ตามที่มีพระราชดำริให้เขียนใหม่ โดยมีสาระเป็นเหตุการณ์ เนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้ในแต่ละรัชสมัย เริ่มจากการสร้างพระวิหารในรัชกาลที่ 4 แปลงเป็นพระอุโบสถในรัชกาลที่ 5 สมัยรัชกาลที่ 6 ทรงอภิเษกสมรส แล้วเสด็จมายังพระพุทธรัตนสถาน สมัยรัชกาลที่ 7 โปรดการเสด็จมาทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เดินเทียนรอบพระพุทธรัตนสถาน ในวันวิสาขบูชาทุกปี ภาพสมัยรัชกาลที่ 8 ทอดพระเนตรเพื่อบูรณะ และเสด็จประพาสสำเพ็ง สมัยรัชกาลที่ 9 ภาพทรงพระผนวด ทรงฟื้นฟูราชประเพณี และทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่ออาณาประชาราษฎร สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน